ปกติแล้วห้องนี้จะใช้สีหนึ่งหนึ่งถังเก้าลิตรนะครับหนึ่งถังเก้าลิตรก็สิบห้าปีก็อยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อย พันเจ็ดร้อย ถูกสุดบางยี่ห้ออยู่ที่ พันหกร้อย นะครับสิบห้าปีนะ พันหกร้อย ทาสองรอบ จบในพื้นที่เท่านี้นะครับห้าสิบสี่ตารางนะครับอันนี้คำนวณแล้วห้าสิบสี่ตาราง แต่วันนี้ผมมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ Delta ChillShield อยู่ที่หนึ่งแกลลอนนะครับตัวนี้หนึ่งแกลลอนหมด หมดนะฮะเหลืออยู่กระจิ๊ดเดียวนะอันนี้ก็พอเก็บงานได้ตัวนี้ก็ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะสิบห้าปีทาได้ทั้งภายนอกทั้งภายในกบในพื้นปิดมิดในรอบเดียวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคนที่ดูใน
ได้ครับ
YouTube กับ Facebook นะครับวันนี้มาพบกับ อี พี ที่สองนะครับวันนี้จะมาในรูปแบบของการทาสีนะครับทาสีบ้านวันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ตัวมาใหม่นะครับเป็นของแบรนด์ Delta นะครับเป็นแบรนด์ที่ผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ในรอบสี่สิบปีที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ผมก็มาสาธิตการทาและการใช้งานจริงๆแต่ก่อนอื่นนะครับผมมากับพี่คนนึงนะฮะนี่นะครับพี่เสือนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้คือพี่เสือ พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อเสือครับเป็นโปรเจกต์ของสีเดลต้าครับอยู่จังหวัดอุบล
จำร้านโฮม
ครับ
โฮมฮับนะครับใครที่ผ่านแวะไปผ่านมานะครับแวะเข้าโฮมฮับนี่ก็อย่าลืมหาพี่เสือได้นะครับประจำที่เดลต้านะครับหรือว่าใครที่มีโครงการหน้างานใหญ่ๆอยากให้เราดูแลก็ติดต่อพี่แกได้นะครับอันนี้ใช้กล้องมือถืออัดนะครับ อันนี้เป็นสีเดลต้าชิวๆนะครับคุณสมบัติตัวนี้นะครับข้อเด่นของมันคือสามารถกลบมิดในรอบเดียวได้นะครับปกติแล้วสีจะทาสองรอบใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ย ทารอบเดียวก็ได้แล้วก็พื้นที่การใช้ใช้งานนะครับอยู่ที่ห้าสิบห้าตารางนะครับก็คือห้องนี้ปกติห้องนี้จะใช้สีหนึ่งถังเก้าลิตรนะครับวันนี้ผมมาพิสูจน์ด้วยสีเดลต้าชิวๆด้วยหนึ่งแกลลอนนะครับว่าจะกลบมิดดีไหมแล้วก็พื้นที่ที่ทาเต็มดีไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปนะครับฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเราจะทาห้องใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นปูนเก่าหรือปูนใหม่ก็ต้องรองพื้นก่อนนะครับแต่พอดีว่าหลังนี้เพิ่งทาได้ไม่กี่เดือนนะครับแล้วทีนี้อยากจะเปลี่ยนสีใหม่นะครับต้องขอบคุณคุณเจมมากๆนะครับที่ให้พื้นที่ในการเทสการใช้งานของสีนะครับอ่าอย่าลืมครับปกติแล้วต้องทารองพื้นนะครับปกติจะใช้รองพื้นเป็น โค้ดเฟกนะครับของของของเดลต้านะฮะแต่พอดีว่าพื้นพื้นผิวยังไม่มีปัญหาอะไรเพิ่งเพิ่งเพิ่งทำใหม่ๆครับเพิ่งสร้างใหม่ๆยังไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็อันนี้ผมก็จะลอง ทาเลยนะฮะนี่ครับอุปกรณ์เราไม่มีอะไรมากนะครับก็มีถาดตัวนี้ฮะ สำหรับใครที่ซื้อมาใหม่นะครับไม่ต้องแกะออกนะครับใช้ครั้งแรกนะครับ เทลงไปเลยนะฮะเทลงไปอย่างนี้เลยใช้เสร็จก็ลอกออกเลยครับก่อนนะฮะก็จะ ถาดนะครับก็จะมีลูกกลิ้งแล้วก็จะมี แปรงนะครับมีแค่นี้นะครับนี่นะครับ คลังบอกไว้เลยนะฮะว่า ชนิดฟิล์มกึ่งเงานะครับปกคลุมพื้นที่ที่ห้าสิบ สี่สิบถึงห้าสิบห้าตารางนะครับ ตัวนี้นะฮะ ปกติแล้วถ้าเป็น ยี่ห้ออื่นก็จะเป็น สามสิบห้าถึงสี่สิบ แต่ตัวนี้ได้พื้นที่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ตารางนะครับ ทาตามคุณสมบัติของถังสีเลยนะครับ จะเน้นรอบเดียวนะครับ อันนี้หยิบมาแล้วนะฮะ อันนี้คือรอบเดียวนะครับ อ่าเน้นอันนี้นะครับจะเป็นการทารอบเดียวแต่ว่า จะเน้นนะครับเน้นตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับปกติถ้าเราใช้สีทั่วไปนะครับก็จะ ทาปืดๆไปเรื่อยจริงๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยปืดบ่ได้เลยครับเพราะว่าเราต้องเน้นให้ให้ ให้เนื้อสีมันเข้าไปใน ในทุกทุกตารางนิ้วตารางเมตรของของผนังนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์สี ห้าขีดสามเจ็ดขีดสามนะครับเดลต้าชิวๆนะฮะ เฮ้ย เลยเลย แกะเสร็จแล้วนะครับ อ่าอันนี้เหลือผนังเดียวนะครับกับเก็บงานนิดหน่อยนะ ตอนนี้ตอนนี้ สียังเหลือๆนะฮะยังยังยังได้อีกนะครับนี่ นี่ครับ พี่แกเน้นมากนะฮะ ฉลุยฉลุยฉลุยได้ไหมพี่ ก็ตอนนี้ ทาได้เกือบ เต็มห้องแล้วครับเหลือเก็บเก็บงานนะครับ เก็บงานนิดหน่อยนะ ตรงขอบนะครับตอนนี้สีก็มีเหลือนะครับ อืม จริงๆตามที่คำนวณมันอยู่ที่ห้าสิบสี่ตารางนะแต่ เราทาเรียบร้อยแล้วสีก็มีเหลือเก็บขอบน่าจะพอพอดีใช่ไหมครับพี่เสือ
พอครับ
พอไหมครับ
ถาดก็ยังเหลือ
ยังเหลืออยู่ ยังไงนะครับพี่เสือ ข้อดีของเนื้อสีเยอะ
รอบเดียวครับ ปิดมิด
เก็บงานรอบเดียวได้เลยนะครับ คือแบบว่าบ่ต้องทาซ้ำหลายเทื่อนะครับ อันนี้คือเก็บงานรอบเดียวเลยนะครับนี่เดี๋ยวสีผมจะจะทำให้ดูนะครับจะจะจะแพนให้ดูทั้งหมดนะครับว่า รอบเดียว แล้วกลบมิดเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้สีที่มันไม่เท่ากันเพราะว่ามันเป็นสีที่มันแห้งแล้วกับเพิ่งทานะครับแต่ตอนนี้ก็คือ รอบเดียวเลยนะครับ ขนาดสีเข้มกว่านะครับสีข้างในเนื้อสีตัวนี้ยังกลบมิดนะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์เรา ชิลๆนะครับ อืม ใกล้ใกล้แล้วครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วฮะ อืม เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปทาต่อก่อนนะครับ <laughs> ก็นะครับตอนนี้ก็ทาทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ รอสีแห้งนะครับตอนนี้ก็มี อันนี้ก็เพิ่งเก็บขอบนะครับ ตอนนี้คือรอบเดียวนะครับ แฟบแฟบแฟบ อืมไปหน้ามันหมดละก็คือว่า สีตัวนี้นะครับคุณสมบัติเด่นก็คือเนื้อสีเยอะนะครับเป็นฟิล์มกึ่งเงาแล้วก็สามารถทารอบเดียวและกลบมิดได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างที่บ้านลูกค้าสนใจในสินค้าและผลิตภัณฑ์ของ Delta ChillShield นะครับก็เลยมาทดสอบทาให้ดูนะครับ ก็ ที่จริงสีตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสีเดิมเขาผมก็เลยไม่ได้รองพื้นก็เลยทาเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ก็กลบมิดได้ดีนะฮะก็ทารอบเดียวก็จบแกลลอนนึงอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วเป็นตัวสิบห้าปีด้วยนะถ้าปกติแล้วสีทั่วไปก็อยู่ที่พันกว่าบาทเลยนะ
เสร็จว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีรอมันแห้งนะครับตอนนี้ก็รอมันแห้งรอกับพี่เสือ ปกติแล้วห้องเนี้ยจะใช้สีหนึ่งหนึ่งถังเก้าลิตรนะครับหนึ่งถังเก้าลิตรตัวสิบห้าปีก็อยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อย พันเจ็ดร้อย ถูกสุดบางยี่ห้ออยู่ที่ พันหกร้อย นะครับสิบห้าปีนะ พันหกร้อย ทาสองรอบ จบในพื้นที่เท่านี้นะครับห้าสิบสี่ตารางนะครับอันนี้คำนวณแล้วห้าสิบสี่ตารางแต่วันนี้ผมมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ Delta ChillShield อยู่ที่หนึ่งแกลลอนนะครับตัวนี้หนึ่งแกลลอนหมด หมดนะฮะเหลืออยู่กระจิ๊ดเดียวนะอันนี้ก็พอเก็บงานได้ตัวนี้ก็ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะสิบห้าปีทาได้ทั้งภายนอกทั้งภายในกบในพื้นปิดมิดในรอบเดียวนะครับก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้ทางที่ขึ้นให้นะครับติดต่อได้เลยนะ กับพี่เสือนะครับ โอเคงั้นก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกนี้นะแต่วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับอาจารย์เจมส์นะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ ลากันไปแล้วบ๊ายบาย